ถามว่าเด็กๆที่มีการกระตุ้นตัวเองด้วยการเหล่ตามองเนี่ยจะมีแนวทางการรักษาอย่างไร อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าการกระตุ้นตัวเองของเด็กนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นเพราะเป็นหนึ่งในอาการของออทิสติก ก็ต้องรักษาออทิสติกครับ ง่ายๆนะครับ รักษาออทิสติกแล้วอาการการกระตุ้นตัวเองต่างๆ นานา ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งการที่มีการเหล่ตามองนั้นเนี่ยเป็นอาการการกระตุ้นตัวเองในรูปแบบของการเกร็งกล้ามเนื้อตาครับ ซึ่งอาจจะออกมาในรูปแบบอื่นอีก การเกร็งกล้ามเนื้ออื่น เช่นมือบ้างสะบัดมือบ้าง หรือเกร็งมืออย่างนี้เลยก็มีครับ มองมืออย่างนี้เลยก็มี หรือว่าออกมาในรูปแบบของการกระตุ้นการหมุนตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มีการกระตุ้นตัวเองต่างๆ เหล่านั้น ทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้ด้วยการที่ทำให้อาการของออทิสติก ดีขึ้นด้วยการรักษา ไม่ว่าจะรักษาด้วยยา ด้วยพฤติกรรมบำบัด หรือการรักษาด้วยวิธีการใช้แม่เหล็กกระตุ้นที่ศีรษะ ก็มีส่วนช่วยทำให้อาการพวกนี้เบาบางลงได้อย่างรวดเร็ว